สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ซึ่งก็คือ Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายในและภายนอก รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่ล้ำสมัยมากขึ้นโดยเฉพาะห้องโดยสารห้องคนขับและพื้นที่ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้เหมือนห้องนั่งเล่นขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งห้องนอนก็ว่าได้ มาดูรายละเอียดกันเลยครับว่า Yaris สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้น่าสนใจขนาดไหน เริ่มจากดีไซน์ภายในของ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าการตกแต่งนั้นเน้นความหรูหราและความทันสมัยเป็นหลัก วัสดุที่ใช้ทั้งหมดเป็นวัสดุเกรดพรีเมียม ทั้งเบาะนั่งแบบหนังสังเคราะห์ที่นุ่มสบาย พนักพิงศีรษะที่รองรับทุกสรีระ และการเดินด้ายที่สวยงามประณีต พื้นที่ภายในถูกออกแบบมาให้โปร่งโล่ง ไม่อึดอัดแม้ว่าตัวรถจะอยู่ในกลุ่มรถขนาดเล็กก็ตาม การใช้โทนสีภายในมีให้เลือกหลายแบบทั้งโทนเข้มสำหรับความหรูหราหรือโทนสว่างสำหรับความรู้สึกสะอาดตา ในส่วนของห้องนอนหรือพื้นที่พักผ่อน ต้องขอบอกเลยว่าแม้ Toyota Yaris จะไม่ใช่รถสำหรับนอนโดยเฉพาะแต่ทาง Toyota ก็ได้ออกแบบเบาะหลังให้สามารถพับราบได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ทำให้สามารถปูเบาะเป็นที่นอนได้สบายๆสำหรับคนที่ต้องการงีบพักระหว่างเดินทาง เบาะรองรับได้เต็มแผ่นหลังและมีพื้นที่พอสมควรสำหรับนอน หนึ่งถึงสอง คนโดยเฉพาะคนตัวไม่ใหญ่มากการระบายอากาศภายในรถก็ถือว่าดีเยี่ยม มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติที่ทำให้บรรยากาศภายในรถเย็นสบายตลอดเวลา หลายคนอาจจะสงสัยว่ารถขนาดเล็กแบบนี้จะมีห้องน้ำได้อย่างไรจริงๆแล้ว Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ไม่มีห้องน้ำในตัวแบบรถบ้านแต่ในรุ่นนี้มีการเพิ่มฟังก์ชันพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อคนเดินทางบ่อย เช่นถาดวางของแบบซ่อนใต้เบาะที่สามารถเก็บของใช้ส่วนตัวรวมถึงอุปกรณ์สำหรับเดินทางไกล เช่นกระดาษชำระแบบพกพาหรือชุดสุขอนามัย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ให้สามารถวาง Portable Toilet แบบพกพาสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายระหว่างการเดินทางไกลอีกด้วย ถือว่าเป็นการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้งานจริงอย่างมาก ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องคนขับ หรือพื้นที่ควบคุมรถ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก กันบ้างครับ ความรู้สึกแรกเมื่อได้ขึ้นไปนั่งคือความรู้สึกพรีเมียมแบบมีสไตล์ เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง รวมถึงมีระบบจดจำตำแหน่งการนั่งสำหรับผู้ขับขี่ที่แตกต่างกัน พวงมาลัยหุ้มหนังแท้แบบมัลติฟังก์ชัน ที่สามารถควบคุมระบบความบันเทิง จอแสดงผลรวมถึงระบบช่วยขับขี่ได้อย่างสะดวกสบาย มีจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ พร้อมระบบแสดงผลแบบ Head Up Display ซึ่งจะฉายข้อมูลที่สำคัญขึ้นบนกระจกหน้าให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลต่างๆ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและมาพร้อมลำโพงคุณภาพจาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดเต็มอารมณ์เหมือนได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์ นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งและที่เก็บของรอบๆคอนโซลที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ระบบความปลอดภัยของ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง รุ่นนี้มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบเตือนก่อนการชนระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านการขับขี่เครื่องยนต์ของ Yaris สองพันยี่สิบหก เป็นแบบ Hybrid Generation ใหม่ที่ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น อัตราเร่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้รถเกาะถนนมากขึ้นเข้าโค้งได้มั่นใจและนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนๆเสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างชัดเจนด้วยการบุวัสดุเก็บเสียงรอบคัน อีกจุดที่ต้องชมคือระบบ Smart Entry และ Push Start ที่เพิ่มความสะดวกในการเข้าใช้งานตัวรถ เพียงพกกุญแจไว้ในกระเป๋าก็สามารถเปิดประตูและสตาร์ทรถได้ทันทีโดยไม่ต้องหยิบกุญแจออกมา ตัวรถยังมีระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อเดินออกจากรถอีกด้วย ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้อีกระดับ เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก เหมาะมากสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเมือง เพราะขนาดรถที่กระทัดรัดทำให้หาที่จอดง่ายและเลี้ยวในตรอกซอกซอยแคบๆได้ดีในขณะเดียวกันก็เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กหรือคนที่ชอบเดินทางไกล เพราะสามารถจัดสรรพื้นที่ภายในได้อย่างคุ้มค่า มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบและยังสามารถดัดแปลงให้เป็นพื้นที่นอนพักชั่วคราวได้อีกด้วย ท้ายที่สุดแล้ว Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นคนวัยทำงานครอบครัวเล็กนักศึกษาหรือผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถส่วนตัว ความลงตัวระหว่างความสวยงามความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยทั้งหมดนี้ทำให้ Yaris สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามในปีนี้